ตลาดซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลมันเป็นยังไงของมันครับเนี่ย นอกจากจะชูเสื้อใครไม่ได้ในนาทีนี้แล้วนะครับ ยังจะเสียอีกด้วยนะครับ มีข่าวว่าจะเสียโทมัสปาเต มีข่าวว่าจะเสียมาตินโอเดการ์ดหรือกระทั่งมิเกลอาร์เตต้าด้วยครับ คลิปนี้มาสรุปมาอัปเดตกันหน่อยครับว่าตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้อาร์เซนอลเป็นอย่างไรบ้างแล้วครับ สนับสนุนโดย SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาท และข้อเสนออื่นๆ อีกเพียบที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม www.suzuki.co.th สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ และนี่คือเรื่องราวของการซื้อขายตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ปี 2023 ต่อ 2024 นะ อัปเดตกันหน่อยครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนะครับถึงตรงนี้นะครับตลาดเปิดมาประมาณเกือบๆ1สัปดาห์แล้วนะครับอาร์เซนอลยังไม่สามารถซื้อใครได้สำเร็จเลยนะครับมีแต่ข่าวเสนอแล้วก็โดน reject กลับมามีแต่ข่าวว่าอยากได้คนนั้นคนนี้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ใครเป็นชิ้นเป็นอันนะครับแต่ว่าเอาล่ะมันมีความคืบหน้าในระหว่างดีลในระหว่างทางนะครับไม่ว่าจะเป็นดีลของเดคเคนไรส์นะครับวันนี้มีอัปเดตด้วยนะครับ ดีลของคายฮาวแวกนะครับวันนี้ก็มีอัปเดตพูดคุยด้วย แล้วก็อีกหนึ่งคนครับอยู่ๆก็พรวดพลาดขึ้นมาแทนที่มาเซตไกเซโดครับนั่นก็คือทางด้านของโรเมโอราเวียนั่นเองครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันครับซึ่งตกชั้นไปแล้วนะซึ่งถ้าได้มาผมคิดว่าราคาน่าจะไม่แพงมากครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันแล้วกันนะครับส่วนขาออกครับอยู่ๆก็มีขาออกที่น่าตกใจครับนะฮะนอกจากเกรนิชชาก้าที่เรารู้ว่าไปแน่แล้วนะครับอยู่ๆก็สโมสรมีข่าวว่าจะโละหรือว่าอยากจะขายทิ้งโทมัสปาเต้ครับนะซึ่งถ้าจริงเนี่ยนะครับผมคนนึงนะฮะอยากจะเบิร์ดกระโหลกทีมผู้บริหารมากนะครับโอ้โหนี่คือเดอะแบกของทีมเลยนะครับแม่มึงยังไม่ได้เดคแคนไรท์เลยนะครับมึงจะโละปาเต้แล้วเหรอนะฮะเดี๋ยวมีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปคุยกันนะครับอยากฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าถึงตรงนี้เนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับตลาดซัมเมอร์นี้ของอาร์เซนอลครับว่าแล้วเราไปลุยขาเข้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับขาเข้าครับเดคแคนไรส์นะครับอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอครั้งแรกไปแล้วอย่างที่เราทราบกันเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วก็ถูกปัดตกอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ยื่นข้อเสนอครั้งที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ากันว่าข้อเสนอนี้ 90 บวกออปชั่นประมาณอีกสัก 10 ล้านปอนด์นะครับประมาณเป็นเสร็จรวมแล้วก็100 ล้านนิดๆนะครับก็น่าจะนะฮะเป็นข่าวดีในสัปดาห์นี้ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นข่าวร้ายไปเลยนะครับเพราะว่า มันมี แมนซิตี้เนี่ยให้ความสนใจแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูจากข่าวเนี่ยซิตี้ยังไม่ได้จริงจังกับดีลนี้มากเท่าอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลพยายามจะปิดดีลให้ได้ภายในสัปดาห์นี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่อาร์เซนอลใจจดใจจ่อนะครับแล้วก็ใกล้เคียงขึ้นในทุกวันทุกวันทุกวันละนะครับก็อาจจะทำให้แฟนๆบอลเนี่ยยัง หายใจไม่ทั่วท้องนะครับติดตามดีลนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับผมก็จะพยายามตามติดเลยแล้วกันมัน here we go เมื่อไหร่มันชูเสื้อเมื่อไหร่นะครับผมจะรีบมารายงานให้ทราบเลยแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้ณเวลานี้ยังไม่มีชูเสื้อและยังไม่มีการปฏิเสธในดีลที่2ดีลที่3ของอาร์เซนอลนะมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วเดแคลน ไรซ์จะไปทีมไหนครับคนต่อมาคือคายฮาวแวร์ตครับสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ๆก็พรวดพลาดมีชื่อคนนี้โผล่เข้ามาโดยที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะครับไม่ได้มีข่าวลือไม่ได้มีข่าวอะไรใดๆเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะปิดดีลได้นะครับโดยส่วนใหญ่อาร์เซนอลมักจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ไม่ค่อยมีข่าวอะไรมาอยู่ๆก็โพะแล้วก็ชูเสื้อเลยนะครับก็ฮาวแบกก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเชลซีปักป้ายขายประมาณ 70-75 ล้านปอนด์ครับอาร์เซนอลเสนอไปครั้งแรกเนี่ย30-35 ไม่เกิน 40 ล้านก็ถูกปฏิเสธไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เสนอใหม่ครับว่ากันว่าข้อเสนอใหม่ของอาร์เซนอลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านครับบวกออปชั่นต่างๆนานาแล้ว 60 ล้านนะผมคิดว่าน่าจะเสนอเป็นเงินสด 40 แล้วก็ออปชั่นอีก 20 นะครับแล้วก็บางสำนักข่าวเนี่ยรายงานด้วยซ้ำไปว่าอาร์เซนอลเนี่ยตกลงกับเอเจนต์ส่วนตัวของคายฮาเวกนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่รายสัปดาห์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 200,000 ถึง 220,000 นะครับต่อสัปดาห์นะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยสำหรับอาร์เซนอลแต่ว่าก็ไม่ได้มากเกินไปเพราะว่านักเตะเนี่ยได้กับเชลซีอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการได้นักเตะถ้าได้จริงนะก็ถือว่าได้คายฮาเวกในราคาไม่แพงครับทำไมถึงบอกว่าไม่แพงนะครับนักเตะเป็นเกรด A จริงไหมนะครับผมเล่าแบบนี้ก็แล้วกันนะครับขยี้คายฮาวแวกให้ทุกคนรู้จักทำความรู้จักมากขึ้นหน่อยก็แล้วกันนะครับคายฮาวแวกเป็นมิดฟิลด์นะครับพรสวรรค์สูงนะครับทีมชาติเยอรมันครับอายุเนี่ยเพิ่งครบ 24 ปีไปหมาดๆเลยนะครับเป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าเนื้อหอมมากๆตอนที่เล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีหลายทีมอยากได้มากแต่สุดท้ายเชลซีก็ไปปาดหน้าใช้เงินทุ่มนะครับซื้อตัวนักเตะคนนี้มานะครับแล้วก็มาก็ประสบความสำเร็จครับพาทีมตอนนั้นโทมัสทูเคิลเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็สามารถที่จะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและเขาก็เป็นคนทำประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับก็ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กได้แชมป์ UCL ไปนะครับก็ถือว่าเป็นถ้วยใหญ่นะครับที่ฮาแวกทำได้ด้วยผลงานณวันนัดชิงชนะเลิศเลยนะครับก็เรียกได้ว่า มีมากกว่านั้นก็ยังจะมีนะครับนักเตะเล่นได้หลากหลายนะครับเล่นมิดฟิลด์ได้นะครับเล่นริมเส้นได้และในช่วงหลังถูกขยับไปเล่นเป็นกองหน้านะครับเพราะเชลซีเนี่ยมีปัญหาเรื่องกองหน้านะครับก็เลยขยับมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างคายฮาแวกเนี่ยไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วเขาก็ทำผลงานได้ดีประมาณหนึ่งก็แต่ว่าอาจจะยังไม่ดีมากนะในความคิดผมนะก็ค่าเฉลี่ยในการทำประตูเนี่ย ยิง 10 ครั้งเข้า 1 ครั้ง <laughs> อย่างเงี้ยก็อาจจะเรียกว่ายังไม่ดีมากแต่ก็ต้องยอมรับว่าองค์ประกอบต่างๆนานาของเชลซีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลกระทบทำให้ผลงานโดยรวมของนักเตะเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าแน่ละมันตรงสเปคมิเกล อาร์เตต้าอายุน้อยครับ24 ปีนะครับแล้วก็มีความหลากหลายในสามารถเล่นได้หลากหลายในตำแหน่งในเกมรุกนะครับแล้วก็ อยากได้นักเตะเกมรุกมาเสริมทีมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยส่วนสูง193 เซนติเมตรเนี่ยมันทำให้คายฮาวแวกเนี่ยมีความต่างจาก กาเบรียลเชซุสต่างจากเอ็ดดี้เอ็นเคเทียหรือแนวรุกที่อาร์เซนอลมีอยู่ณเวลานี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้สูงมากนะครับกระทัดรัดหน่อยนะครับแต่ว่าฮาแวร์ตสูงกว่านะครับ193 เซนถือว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่น้อยนะครับแล้วก็เป็น 193 เซนที่คล่องด้วยนะครับไม่ใช่สูงแล้วก็ช้าทื่อนะครับแล้วว่ามีความคล่องตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าได้มาจริงสำหรับผมถือว่าเป็นเกรด A เลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่น่าจะทำให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนในแนวรุกครับขาเข้ามีอีกหนึ่งคนครับที่เป็นข่าวขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเลยนะครับนั่นก็คือทางด้านของมิดฟิลด์ตัวรับของเซาท์แฮมป์ตันนั่นก็คือโรมิโอ ราเวียครับนะฮะอายุน้อยครับอายุแบบยังไม่ถึง 20 เลยนะครับแล้วก็เป็น นักเตะที่มีความแข็งแกร่งในตัวเองนะครับแล้วก็มีความขยันมีความคล่องตัวสูงมากนะครับปัจจุบันอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันครับที่ตกชั้นไปแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าเงื่อนไขของลาเวียเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยหลังจากที่หยุดให้ความสนใจไมเซสไกเซโดนะครับซึ่งน่าจะเสร็จเชลซีไปนะครับก็อาจจะเป็นเก้าอี้ดนตรีกับคายฮาวแวกไปนะครับอาร์เซนอลก็เลยเบนเข็มมาเป็นโรเมโอราเวียนะครับซึ่ง ราเวียเนี่ยมีทีมอื่นสนใจด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มี option ของทีมเก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้คือเขาเคยเป็นดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนที่จะขายให้กับเซาท์แฮมป์ตันและซิตี้เนี่ยมีกติกาว่ากูสามารถซื้อกลับได้นะครับถ้าสมมุติว่าเขาอยากซื้อกลับเนี่ยเขาจะกลายเป็น choice แรกในการที่จะได้นักเตะกลับไปร่วมถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวนักเตะเองด้วยนะว่าจะอยากไปที่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้เป็นแค่เริ่มต้นของปฐมบท เรากับราเวียนะซึ่งถ้าได้มาจริงผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็น ตัวแทนที่ดีของไมเซสไกเซโดไม่ใช่ตัวแทนที่ดีของโทมัสปาเต้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าอาร์เซนอลจะปล่อยโทมัสปาเต้ด้วยเดี๋ยวเราไปคุยในขาขายกันนะครับก็สำหรับลาเวียเนี่ยยังไม่แน่ชัดในเรื่องของค่าตัวนะครับเพราะว่าสื่อหลายสำนักเนี่ยรายงานไม่ตรงกันเลยนะครับผมก็เลยขออนุญาตยังไม่ได้เล่ารายละเอียดเรื่องค่าตัวก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตัวนักเตะเองเนี่ยนะครับ สไตล์การเล่นเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่เลยครับไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นเกมรับแบบดุดันเตะคู่แข่งสกัดขัดขาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเขาจะเป็นสไตล์เหมือนเอ็นโกโลกองเต้นะครับที่มีความคล่องตัวอยู่ในตัวเองนะครับใช้วิธีการดักบอลใช้วิธีการอ่านเกมนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวในการพาบอลไปได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับเรียกว่ามีทักษะส่วนตัวที่โอเคเลยนะครับถือว่าลาเวียเนี่ยถ้าได้มาผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับทางด้านของโรมิโอลาเวียครับมาต่อกันที่ขาออกกันเลยครับขาออกนี่ต้องบอกว่าฟังแล้วลมออกหูเลยครับอะไรกันครับเนี่ยนะครับขาเข้ายังไม่ทันได้ชูเสื้อใครสักคนนะครับแต่ขาออกจ่อจะออกกันเพียบเลยนะครับเริ่มต้นจากคนที่ออกแน่ๆชัวร์ๆแล้วก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ มิดฟิลด์นักเตะสารพัดประโยชน์ดีกว่านะครับเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับนี่ก็คือเสียนายครับแมตต์เลนนายครับอาร์เซนอลเรียกว่ายุติสัญญากับแมตต์เลนนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เป็น free agent เลยนะครับนักเตะสามารถที่จะไปเซ็นสัญญากับใครก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียกค่าเหนื่อยรายสัปดาห์ได้ในตัวเลขที่สูงเลยนะครับเคยได้แชมป์นะครับ FA คัพกับเรานะครับและรวมไปถึงเป็นคนยิงจุดโทษชนะ liverpool ในคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับสำหรับเสนายนะเผื่อใครลืมไปแล้วนะแล้วก็ทำให้เขาก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เลยนะครับหลายคนนี่เรียกว่าโอ้โห มีความหวังกับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ระหกระเหเร่ร่อนนะครับปล่อยยืมตัวเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ปล่อยยืมตัวอีกนะครับแล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในฤดูกาลที่ผ่านมากับอาร์เซนอลเลยนะครับเพราะฉะนั้น แมตต์เลนนายนะครับจะไม่ได้เป็นนักเตะของอาร์เซนอลในฤดูกาลต่อไปแน่นอนแล้วครับต่อมานะครับจะเป็นเรื่องราวของข่าวลือต่างๆนานาก็แล้วกันนะครับมีทั้งข่าวลือมีทั้งข่าวจริงนะ ผมคิดว่า2ข่าวนี้เป็นข่าวจริงไม่ลือนะครับแต่ว่าก็จบได้อย่างรวดเร็วครับคนแรกเลยก็คือ ผู้จัดการทีมของเราครับมิเกลอาร์เตต้าครับมีข่าวกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเรียกว่าต้องการผู้จัดการทีมนะครับมาทำให้ ตัวเองเนี่ยคือเขาต้องผลัดไปแบบทั้งหมดเลย ทั้งผู้บริหารทั้ง นักเตะต่างๆนานาที่เราทราบกันนะเมสซี่ก็ไปนะครับเนย์มาร์ก็ไม่น่าอยู่แล้วก็รวมไปถึงเอ็มบัปเป้ก็ประกาศไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับนะจริงๆมีนักเตะตัวเก่าๆอีกหลายตัวที่เขาดึงมาร่วมทีมก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าไม่ไปต่อแล้วนะครับกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็เลยมีข่าวว่าจะปารีสแซงต์แชร์แมงอยากจะดึงมิเกลอาร์เตต้ามาร่วมทีมนะครับแต่ว่าล่าสุดก็เรียบร้อยนะครับอาร์เตต้าปฏิเสธครับเพราะว่าเขายังมีสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลถึงแม้จะไม่เยอะมากครับแต่ว่าด้วยแผนการทำทีมระยะยาวเนี่ยแล้วเพิ่งทำทีมลุ้นแชมป์ในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เตต้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะขยับขยายแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นดีลนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนแล้วครับมาถึงดีลของกัปตันทีมของเราครับมาร์ตินโอเดการ์ดครับก็มีข่าวลือว่าจะโดนจีบเหมือนกันนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของโอเดการ์ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทั้งทำประตูได้หลักเกิน10ประตู15ประตูเลยนะครับแล้วก็แอสซิสต์ได้ก็เรียกว่าทั้งแอสซิสต์ทั้งทำประตูได้ด้วยตัวเองเลยอะนึกออกปะมันก็โดดเด่นอะแล้วเป็นกัปตันทีมด้วยเป็น playmaker ด้วยเป็น key man ของทีมด้วยนะครับมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะมีทีมดังๆในยุโรปเนี่ยสนใจอยากจะคว้าตัวเขาไปร่วมทีมครับในช่วงระหว่างที่มาร์ตินโอเดการ์ดไปอยู่กับทีมชาตินอร์เวย์นะครับก็มีข่าวนี้หนาหูมากครับแล้วก็ทีมที่สนใจเป็นตัวเก็งเต็งหนึ่งเลยนะครับกับเรื่องนี้ก็คือเรอัลมาดริดครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมาดริดเนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนของทีมพอสมควรครับนักเตะกำลังหลากหลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโรยลาละนะครับลูก้าโมดริชเองนะครับจึงเป็นทุกอย่างของทีมนะครับเป็นเดอะแบกของทีมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโทนี่โครสนะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เรียกว่าต้องมีการสลับสับเปลี่ยนแล้วเสียคาริมเบนเซม่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับทำให้ชื่อของมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยมามีข่าวกับเรอัลมาดริดทันทีเพราะว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยเป็นอดีตเด็กฝึกหัดของ เรอัลมาดริดนะครับในชุดที่ซินเนดินซีดานเนี่ยคุมทีมนะครับแล้วก็ไม่สามารถขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าตอนนั้นนะโอ้โหนักเตะมันมีแต่ซูเปอร์สตาร์เต็มทีมไปหมดเลยนะครับโอเดการ์ดก็เลยระเหเร่ร่อนนะครับไปปล่อยยืมตัวทั้งหนังนานาแล้วก็มายืมตัวกับอาร์เซนอลสุดท้ายอาร์เซนอลจีบให้มาอยู่เป็นกำลังหลักของทีมเลยนะครับแล้วก็ย้ายมาแบบ ค่าตัวถาวรไปเลยนะครับแบบซื้อขาดเลยไม่ได้ยืมแล้วนะครับแล้วก็เลยมีข่าวว่ามาดริดอยากได้กลับนะครับนักเตะเองเนี่ยแม่พอได้ยินข่าวนี้เนี่ยถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกอย่างไรนะครับทีมที่เราใฝ่ฝันอยากจะอยู่ทีมมาดริดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วได้ไปอยู่แล้วแต่ว่ามันยังขึ้นไม่ได้สักทีและตอนนี้ทำผลงานได้ดีนะครับมาดริดอยากจะจีบกลับไปนะครับปรากฏว่ามาร์ตินโอเดการ์ดให้สัมภาษณ์เรื่องนี้น่าสนใจครับเขามีสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลอีกแค่2ปีเท่านั้นนะครับ2ปีเนี่ยเรียกว่า ก็จะย้ายก็ย้ายตอนนี้ได้แล้วล่ะนะครับแล้วก็จะทำให้อาร์เซนอลได้ค่าตัวเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ย้ายเนี่ยปล่อยไปปีหน้าหรือปีถัดไปเนี่ยโอกาสเสียฟรีก็มีสูงนะครับเพราะฉะนั้นครับ นักข่าวก็เลยไปจี้ไมค์ถามโอเดการ์ดยังไงซิไปไหมนะฮะหรือว่าจะอยู่ต่อนะครับโอเดการ์ดสยบข่าวลือนี้ด้วยการสัมภาษณ์ว่ากูไม่ไปไหนทั้งนั้นนะครับขออยู่กับอาร์เซนอลต่อนะครับเพราะว่ามีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับทีมทำร่วมกับสโมสรและมิเกลอาร์เตต้าและยังมีความสุขดีที่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแห่งนี้ครับไม่ใช่เวลาที่โอเดการ์ดจะย้ายออกจากทีมอาร์เซนอลอย่างแน่นอนครับแต่ว่าอาร์เซนอลเองกำลังพยายามขยายสัญญานะครับจาก2ปีให้มันเป็น5ปีนะครับแต่ว่าตอนนี้นักเตะกำลังอยู่ในช่วงรับใช้ทีมชาติอยู่นะครับก็อาจจะต้องรอหน่อยก็แล้วกันนะว่าอาจจะมีการต่อสัญญาไหมอะไรไหมนะครับซึ่งโอเดการ์ดก็พูดเรื่องนี้น่าสนใจนะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาเขาไม่ต้องคิดเป็นเรื่องของเอเจนต์กับสโมสรไปคิดกันเลยแล้วเดี๋ยวมารายงานบอกเขาว่ายังไงแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองอีกทีว่าจะอยู่ต่อขยายสัญญาไหมหรือว่าจะอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้โอเดการ์ดไม่ย้ายออกจากอาร์เซนอลค่อนข้างแน่นอนแล้วครับดีลอีกหนึ่งดีลครับที่น่าหัวร้อนแล้วก็ควันออกหูเลยครับนั่นก็คือดีลของโทมัสปาเต้ครับโทมัสปาเต้ครับเรียกว่าอยู่กับอาร์เซนอลมาแล้วก็เป็นตัวหลักมาเลยในช่วงหลายปีหลังนะครับย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาในค่าตัวไม่น้อยนะครับ50ล้านปอนด์ตอนนั้นนะ ซึ่งก็เอาตอนมาจากแอตเลติโกมาดริดเนี่ยก็ดราม่านะครับเพราะว่า ทางด้านซิเมโอเน่เนี่ยผู้จัดการทีมตอนนั้นเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเพราะว่าตอนนั้นซิเมโอเน่ไม่ได้อยากจะเสียโทมัสปาเต้ออกจากทีมไปนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยไปใช้กติกาฉีกสัญญามันมีเงื่อนไขฉีกสัญญาอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติว่าค่าฉีกสัญญาของคนเนี้ยมัน50ล้านนะครับเสนอได้เลย50ล้านโดยไม่ต้องถามไถ่อะไรใดๆทั้งสิ้นก็ฉีกได้เลยนะครับก็ใช้ option นั้นแหละนะครับกับทางลาลิก้าสเปนนะครับแล้วก็ดึงตัวนักเตะมานะครับแบบชนิดที่ว่า ซิเมโอเน่ควันออกหูเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับเรากลับทำกับโทมัสปาเต้ไม่น่ารักเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีข่าวบอกมาว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะโละนักเตะคนนี้ออกจากทีมเนื่องจากว่ามีอายุ30ปีแล้วนะครับอาร์เซนอลต้องการที่จะสร้างทีมเป็นทีมวัยหนุ่มนะครับแล้วก็ทีมที่มีศักยภาพในการ เล่นเกมรับและเกมรุกได้อย่างดุดันตลอดเวลาเพราะว่ามีพลังช้างสารของเด็กหนุ่มนะครับทำให้ ชื่อของโทมัสปาเต้เนี่ยอยู่ๆก็มีข่าวว่าจะย้ายออกนะครับซึ่งอันเนี้ยผมอยากให้ฟังหูไว้หูก่อนนะครับซึ่งมันมี 2 มุมมองนะครับมุมมองที่ 1 ก็คือสโมสรอยากขายจริงๆนะครับเพราะว่ามีข่าวทั้งเดแคนไรท์มีข่าวทั้งไมเซสไกเซโดแล้วก็อย่างล่าสุดก็มีโรเมโอราเวียอีกซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยมิดฟิลด์ตัวรับหมดเลยนะครับเป็นแทนที่ตำแหน่งโทมัสปาเต้ตรงๆเลยนะครับซึ่งมันก็มองมุมว่าอาร์เซนอลต้องการคนมาแทนปาเต้หรืออีกมุมหนึ่งปาเต้เห็นข่าวนี้เห็นข่าวว่าอาร์เซนอลสนใจแต่มิดฟิลด์ตัวรับเฮ้ยหรือว่าไม่ต้องการกูแล้ววะนะครับกูออกดีกว่านะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคือแต่ถ้ามันเป็นมุมแรกก็คือสโมสรต้องการขายเนี่ยผมคนนึงแหละที่จะยืนข้างโทมัสปาเต้แล้วก็ด่าสโมสรว่าเฮ้ยเกินไปเปล่านะฮะโอ้โห3 ปีที่ผ่านมา3ฤดูกาลเต็มๆเนี่ยนะครับโทมัสปาเต้เนี่ยเป็น key man เป็นคนสำคัญเลยนะครับฤดูกาลที่ผ่านมามีช่วงดีและช่วงไม่ดีแต่ส่วนใหญ่จะดีนะครับซึ่งอย่างน้อยโทมัสปาเต้เนี่ยเก็บเขาเป็น คนที่มาคอย ให้น้องๆเนี่ยเป็นแกนหลักให้น้องๆคอยเกาะก็ยังได้นะครับหรือว่าอาจจะสลับสับเปลี่ยนกับนักเตะที่เข้ามาแทนที่ใหม่นะครับเพราะว่าผมไม่เชื่อว่านักเตะที่มาใหม่แล้วจะเล่นได้ทันทีนะครับมันต้องมีช่วงเวลาปรับตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็เอาล่ะนะครับถ้าย้ายจริงนะครับอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับโทมัสปาเต้มีข่าวกับหลายทีมทันทีครับนะฮะ ทีมดังในยุโรปต้องการซื้อตัวทันทีนะครับแต่ว่าเรื่องของค่าตัวยังไม่บอกนะครับเรื่องของ ความแน่ชัดยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นข่าวที่ฟังหูไว้หูก่อนนะครับยังไม่ต้องไปตัดสินใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่นักนะครับคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเรานะครับนะตลาดซื้อขายของเราซัมเมอร์นี้นะครับยังไม่มีชูเสื้อใครเลยสักคนนะครับแล้วก็ทยอยเสียนักเตะไปบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้น น่าหงุดหงิดนิดหน่อยแต่ก็เอาละเข้าใจกันได้นะครับนะก็ยังไงตามติดกันแน่นอนครับแล้วก็ผมจะพยายามรายงานอย่างกระฉับกระเฉงนะครับแล้วก็พยายามหาเนื้อเน้นๆมาเล่าให้ฟังนะครับไม่เอาน้ำเท่าไหร่นะเพราะว่าข่าวลือมันเยอะนะครับผมก็พยายาม เกลี่ยๆให้แล้วก็เอาอันที่ คุณควรรู้นะครับมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับเจอใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ